เอาสำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้หาเจ็ดข่อยคือได้รื้อเนาะ ว่าหันรถว่าหันได้ส่งเขาอยู่ครับได้รื้อรถเหรอ พุ่นน็อตถอดกองอีเหล่แล้วครับ จะไปหมางรถเขายังอยู่ นี่ครับหมาง เพราะซ้ำนี่นั่น เห็นบ่ อ๋อ ทำการแสดงลูกพี่ทำการแสดง <coughs> เดี๋ยวไปกินเอ็มลอยได้อยู่
มาที่หรอ
นั่น เห็นบ่ครับ เพราะตัวเดียวเลยแค่ขูดเลขซื่อๆ
ยังไม่ให้พูด
เอาไอ้ยากโคตรขูดเลขอันเดียวแล้วว่าพุ่น เบิดอัน ถอดเบิดขั้นมันนี่ไหม
หาไทย หาเขาว่า บ่ต้อง เดินรถไล่ปานนั้นก็ได้ดอกหาเขาว่า
<laughs> หาว่าเขาคือโง่แท้กันสิว่าโอ้สวย นี่เลขเคียงขึ้นมานี้ครับห้าเจ็ดหาอยู่อย่างโดน อันนี้นี่ถ้าเจ้าบ่โทรถามนะ เลี้ยวซาด อย่างกับบ่หาอีกสามมื้อก็บ่เห็นว่ามันอยู่หม้องนี้ ข่อยลองแบบว่าสิบ่ถอดแล้วครับมันจกมือเข้าไปบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดมันก็จกบ่ได้ แต่แต่ขูดออกส่ำนี้ยังจกยากอยู่ เห็นบ่นั่น เลขครับไปเฮ็ดอิหยังไว้จั่งซี้ นี่แหม อยู่ในนี่แหม ถ้าเราบ่ถอดมันก็ตัวนั้นบังเอามือสกมาทางล่างก็บ่ได้เอามือจกลงไปทางเทิงก็บ่ได้ จำเป็นก็ต้องได้ถอด ดีนะให้ถอดส่ำนี้บ่แม่นว่าอันให้ให้ดีตัวบ่ให้ให้ปลดเกียร์ปลดบังโคลนปลดหยังออก แจ่ม นี่เซียนครับขนส่งมาเองเลยมื้อนี้ ขนส่ง <laughs> ขนส่งมาเองเลย
เพื่อ
ได้บ่ อืม คือเป็นจั่งซั้น เบิ่งติล่ะขนาดถอดออกส่ำนี้เลย อืม ติดบ่เนาะ
ขวานมึงได้ขูดวะนี่
ฮะ
ขวานมึงได้ขูดวะเลขอ่ะ
บ่ขูดไปยังฟอร์ด จวดแห้งคือหยัง จะบ่มันมาไถนาไปเมื่อวานฟอร์ด จอดอยู่หั่น เป็นหยังคือบ่เฮ็ดไว้หม้องโล่งๆจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้วะ หึ ข้อยงึดหลาย บ่ซั้นก็บากแผ่นอันนี้หลบเอาเนาะ มันน่าสิออกแบบดีดีจั่งซี้ ถ้าสิเฮ็ดไว้หม้อง
เฮ้ยแต่ดินสอยังเข้าบ่ได้หนู
เออ
เออ
สิบ่ได้เอาถ่านไฟบ่เรา ตอนมันขูดมันขูดตั้งแต่บ่ทันได้ใส่อันนี้เดะเนาะ มันขูดไว้เนาะ
เฮ้ย
บ่ทันได้ใส่ใบมีดแหม ข้อยว่า
กูไว้แล้วเนาะ พูดน่ะ
คันใช้มันบ่จ้างบ่บ่ใช้เราขูดดอกว่าซั้นมันมาขูดเองแล้วนี่ <laughs> มันให้เราเราขูดเองครับ ตามจริงอะพนักงานมันมาขูดเดะ พนักงานมันก็ว่าโอ๊ยบ่มาขูดดอกเด้อรุ่นนี้ แล้วชาติ เขาสิได้มาถอดน็อตบัดนี้มึง นี่ล่ะพี่น้อง รถใหม่ข้อยก็มีคือกัน บ่ได้ว่ามีแต่รถเก่าดอก แต่ว่าหั้นบ่อยากใช้แล้วรถใหม่ เพราะว่าบ่มีเงินส่งงวดเนาะ ก็เลยบ่อยากใช้ ถ้ามีเงินส่งงวดนี่อยากใช้ครับ ไผก็อยากใช้เบิด ที่เห็นนี่มัน ข้ามสิบ่หยังเด้อเติมน้ำมันมัน ลางเทื่อมันล้นถังนะมันเลย ซื้อได้ขีดล้างให้ เอาน้ำยาล้างออกให้เรียบร้อย ว่าสิล้างมื้อใดก็บ่ทันล้างอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดสีให้พร้อม สีหม้องนี้
มันครบบ่ล่ะสเกิร์ฟ
หือ จักตัว อันนี้เขาเขียนไว้มันมีจักตัว
ยากเว้ย
เจ้าแนมเห็นบ่มันมีตัว เออ ผู้ใดมาเปิดเพลงหยังอยู่นี่
พี ดี พี เอ็ม โอ้บ่ครบก็บ่ได้เด้อ
อืม มันก็สิบ่ได้ตั่ว
บ่ชัด
มันน่าสิติดไว้หม้องนี้ ข้อยว่าข้อยเคยเห็นอยู่แถวแถวนี้มันเลขอิหยังบุงวด <laughs> เออ นี่อยู่หม้องใต้นี่ก็ยังไคแหน่
มึงสิเฮ็ดจั่งใดมึงสิเอาร่องที่แรกอะ
หือ
ฮะ
อิหยังก่อนนะ
มึงว่าจะบ่ถอดนะ
บ่ถอดว่าบ่ถอดนะ ข้อยว่ามันอันนี้มันสิเอามือจกเข้าไปติดได้นะซะติ
สิได้แล้วมึงสิขูดจั่งใดเอา ขนาดโล่งๆปานนี้ออกโล่งๆ
ติดก็บ่ได้
เห็นบ่วะ
ขูดก็บ่ได้ เอ้า
เห็นบ่วะ
ออกบ่เอา อย่าว่าขาดเด้อเจ้า
เห็นบ่นี่นี่เห็นตัวเลขเขาบ่นี่
เห็นบ่
นี่ล่ะ
บ่เห็นก็มันเอาแว่นขยายเบิ่งเอามันขูดยากปาน บอกมันเบิ่งคลิปเราก็ได้ดอก มันข้อยก็สงสัยว่าเป็นหยังคือต้องขูดหมายเลขไปวะเออหมายเลขมันก็รู้อยู่นั่นเป็นจั่งซั้นเป็นหยังคือต้องขูดนำวะ
เอามึงเดียวมึงเห็นบ่น่ะ
เอาเห็นบ่ อือคือเป็นจั่งซี้ เห็นอยู่ อืออันนี้คือมีอิหยังทางหน้านำ
แม่นมันเป็นสัญลักษณ์มัน
โอ้
เห็นบ่
เห็นอยู่เพราะลางๆนี่แหละ
ข้างล่างบ่ได้
มันขูดยากเนาะมันบ่มันบ่ได้ให้มันมาขูดเอาเองแหล้ว มันอย่าเรื่องมากหั้นแหล้ว
ข้างล่าง ข้างล่างบ่ได้นะมึง ดินสอมันขูดบ่ได้
บ่รู้ว่ามันขูดยากบ่ บ่ได้เจ้าก็มาขูดเอาเองแหล้ว
โอ้ยขนาดมันสิ ขนาดมันสิใส่มันขูดบ่เนาะ
อืม มันขูดยาก
ฉลาดกว่ามึงตัวนั้น
ฮะ
มันฉลาดกว่ามึงมันใส่มึง
แม่น เราโง่เอง ได้บ่ มันเอาไปติดลงสมุดมันก็สิชัดกว่านี้ละมั้ง เอาคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายสำบายดี